สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น แอสเสท เวิรด์ คอร์ป หรือ AWC ทำธุรกิจอะไร น่าลงทุนไหม บริษัท แอสเสท เวิรด์ คอร์ป เป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัท ที ซี ซี ที่ประกอบธุรกิจโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น เข้าจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกสอง โดยประกอบด้วยหุ้นสามัญจำนวน แปดพัน ล้านหุ้น แบ่งเป็นหุ้นสามัญเพิ่มทุนจำนวน หกพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านหุ้น และจัดสรรหุ้นสามัญส่วนเกิน หนึ่งพันสี่สิบสาม ล้านหุ้น ในราคาเสนอขายหุ้นละ หก บาท คิดเป็นมูลค่าระดมทุนรวมกว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท หุ้นที่เป็นของผู้มีส่วนร่วมในการบริหารที่ไม่ติด Silent Period หรือไม่ติดข้อจำกัดระยะเวลาห้ามขายอยู่ หกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านหุ้น หรือ ยี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมด มูลค่าหุ้นทางบัญชี สองจุดสามศูนย์ บาท กลุ่มบริษัท ที ซี ซี ธุรกิจในกลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม กลุ่มบริษัทไทยเบเวอเรจ กลุ่มบริษัท เฟเซอร์แอนด์นีฟ เป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศสิงคโปร์ ซึ่งมีการประกอบธุรกิจในอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่ม รวมถึงอุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ กลุ่มบริษัทโออิชิ กลุ่มบริษัทเสริมสุข กลุ่มบริษัท ไส้ง่อนเบียร์แอลกอฮอล์เบเวอเรจคอร์ปอเรชั่น ซึ่งเป็นผู้ผลิตเบียร์รายใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนาม กลุ่มบริษัทเวียดนามแดรี่โปรดักต์ ซึ่งเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจผลิตภัณฑ์นมรายใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนาม กลุ่มธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภคและอุตสาหกรรมการค้า กลุ่มบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์ กลุ่มบริษัท เอ็ม เอ็ม Mega Market ซึ่งเป็นผู้ประกอบการค้าส่งแบบบริการตนเอง ที่มีสาขาทั่วประเทศเวียดนาม กลุ่มการเงินและประกันภัย กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มบริษัท ที ซี ซี Land และกลุ่มบริษัท ที ซี ซี Asset ซึ่งถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดิน หุ้น และอสังหาริมทรัพย์ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มบริษัท Frasers Property ซึ่งมีกลุ่มอสังหาริมทรัพย์อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ประเทศออสเตรเลีย ประเทศจีน และทวีปยุโรป กลุ่มธุรกิจเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตร บริษัทและบริษัทในกลุ่มบริษัท ที ซี ซี เป็นคู่ค้าทางธุรกิจจากการซื้อขายสินค้าและบริการเช่น การซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอาหารและเครื่องดื่ม จากกลุ่มบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์และกลุ่มบริษัทไทยเบเวอเรจ การทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์เช่นการเช่าที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจากกลุ่มบริษัท ที ซี ซี เป็นต้น โดยบริษัทมีรายได้จากบริษัทในกลุ่มบริษัท ที ซี ซี คิดเป็นประมาณร้อยละ สิบสี่ และร้อยละ เจ็ด ของรายได้ทั้งหมด และมีค่าใช้จ่ายที่จ่ายให้กับกลุ่มบริษัท ที ซี ซี คิดเป็นประมาณร้อยละ สิบเจ็ด และร้อยละ สาม ของค่าใช้จ่ายทั้งหมด บริษัทยังได้รับผลประโยชน์จากความสัมพันธ์ที่ส่งเสริมกันกับกลุ่มบริษัท ที ซี ซี โดยแต่ละฝ่ายสามารถใช้ประโยชน์จากจุดแข็งของอีกฝ่าย เพื่อส่งเสริมและเติบโตไปด้วยกัน ลักษณะการประกอบธุรกิจ บริษัทมีการประกอบธุรกิจ สอง กลุ่มธุรกิจหลักได้แก่ กลุ่มธุรกิจโรงแรมและการบริการ กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ โดยทั้งหมดดำเนินงานในประเทศไทย ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง ทรัพย์สินในกลุ่มธุรกิจโรงแรมและบริการ และกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ของบริษัทประกอบด้วย โรงแรม สิบห้า แห่ง มีจำนวนห้องพัก สี่พันเก้าร้อยหกสิบ ห้อง แบ่งเป็นโรงแรมที่เปิดดำเนินการแล้ว สิบเอ็ด แห่ง มีจำนวนห้องพัก สามพันหกร้อยแปดสิบ ห้อง และที่อยู่ระหว่างการพัฒนา สี่ แห่ง มีห้องพัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ห้อง อสังหาริมทรัพย์เพื่อประกอบกิจการการค้าจำนวน สิบ แห่ง ซึ่งประกอบด้วยอสังหาริมทรัพย์เพื่อประกอบกิจการค้าปลีก เก้า แห่ง และค้าส่ง หนึ่ง แห่ง อาคารสำนักงาน สี่ แห่ง มีพื้นที่เช่าสุทธิ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร กลุ่มธุรกิจโรงแรมและบริการ โดยรูปแบบธุรกิจที่มีลักษณะเฉพาะของบริษัทคือการร่วมมือกับผู้บริหารที่มีชื่อเสียงในระดับสากล ภายใต้แบรนด์ที่รู้จักเป็นอย่างดี เช่น แบรนด์ Marriott The Luxury Collection Hotel Okura Le Meridien Banyan Tree Hilton DoubleTree by Hilton Sheraton และ Melia บริษัทใช้ประโยชน์จากความเชี่ยวชาญของทีมพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ภายในองค์กร ร่วมกันสนับสนุนด้านเทคนิคจากผู้บริหาร โรงแรมระดับสากลในการพัฒนาและทำให้เกิดการเติบโตของกลุ่มโรงแรมของบริษัททั่วประเทศไทย ทั้งนี้ณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทมีโรงแรมที่เปิดดำเนินกิจการแล้วจำนวน สิบเอ็ด แห่ง มีอัตราเข้าพักที่ร้อยละ เจ็ดสิบห้า โรงแรมกลุ่มไม้เป็นโรงแรมกลุ่มที่เน้นบริการด้านอาหารและเครื่องดื่มประกอบด้วย แบงคอก แมริออท มาคีควีนส์ปาร์ค ตั้งอยู่ที่สุขุมวิท คลองเตย โรงแรมดิโอกุระ เพสทีจ กรุงเทพ อยู่ที่ชิดลมปทุมวัน เดอะแอทธินีโฮเทล อะลักซูรี่ คอลเลกชั่น โฮเทล แบงคอก ตั้งอยู่ที่เขตปทุมวัน กรุงเทพ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง โรงแรมในกลุ่มดังกล่าวมีจำนวนห้องพักรวม สองพันสอง ห้อง ร้านอาหารและเครื่องดื่มรวม ยี่สิบสอง ร้าน โรงแรมในเมืองในกรุงเทพของบริษัทที่มีกลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มนักเดินทางเพื่อธุรกิจ และกลุ่มนักท่องเที่ยวประกอบด้วย โรงแรมฮิลตันสุขุมวิท มีห้องพัก สองร้อยแปดสิบ ห้อง โรงแรมดับเบิลทีฮิลตันสุขุมวิทกรุงเทพ มีห้องพัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ห้อง โรงแรมเลอเมริเดียนกรุงเทพ อยู่ย่านสาทร มีห้องพัก สองร้อยแปดสิบสอง ห้อง โรงแรมฮอลิเดย์อินเอ็กซ์เพรสกรุงเทพสาทร มีห้องพัก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ห้อง แบงคอก แมริออท โฮเทลเดอะสุรวงศ์ มีห้องพัก สามร้อยสาม ห้อง รีสอร์ทระดับลักซูรี่ โรงแรมบันยันทีสมุย ตั้งอยู่ในที่ดินชายหาดส่วนตัวบนอ่าวละไมเกาะสมุย เป็นหนึ่งในโรงแรม ห้า ดาว บนเกาะสมุย มีวิลล่าพร้อมสระว่ายน้ำ แปดสิบแปด หลัง วาน่าเบลล่า อะลักซูรี่ คอลเลกชั่น รีสอร์ท เกาะสมุย ตั้งอยู่บนหาดเฉวง เกาะสมุย มีห้องพักทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า ห้อง โรงแรมอื่นๆ นอกกรุงเทพ โรงแรมเลอเมริเดียนเชียงใหม่ มีห้องพัก สามร้อยแปดสิบสาม ห้อง เชอราตันสมุยรีสอร์ท มีห้องพัก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ห้อง ภูเก็ตแมริออทรีสอร์ทสปาในยางบีช มีห้องพัก หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้อง หัวหินแมริออทรีสอร์ทสปาหัวหิน มีห้องพัก สามร้อยยี่สิบสอง ห้อง โรงแรมที่อยู่ระหว่างการพัฒนาหรือปรับปรุง โรงแรมอิมพีเรียลโบ๊ทเฮาส์บีชรีสอร์ท โดยเมื่อปรับปรุงแล้วเสร็จคาดว่าจะมีห้องพักให้บริการกว่า สองร้อย ห้อง โรงแรมเดอะเมโทรโพลภูเก็ต คาดว่าจะมีห้องพัก สองร้อยสี่สิบแปด ห้อง โรงแรมแบงคอกมาริออทเดอะเอเชียทีค คาดว่าจะมีห้องพัก แปดร้อย ห้อง โรงแรมอินไซต์แบงคอกสุขุมวิท คาดว่าจะมีห้องพัก สองร้อยแปด ห้อง โรงแรมบันยันทีกระบี่ คาดว่าจะมีห้องพัก เจ็ดสิบสอง ห้อง โรงแรมที่บริษัทได้เข้าซื้อเข้ามาใน portfolio ของบริษัทเมื่อเดือนมกราคม สองห้าหกสาม ที่อยู่ระหว่างการพัฒนาหรือปรับปรุง โครงการหัวหินบีชฟรอนต์ โรงแรมอิมพีเรียลแม่ปิงคาดว่าจะได้รับการปรับปรุงให้เป็นโรงแรมระดับ luxury ภายใต้แบรนด์ระดับสากล คาดว่าจะมีห้องพัก สามร้อยยี่สิบสี่ ห้อง โรงแรมพรพิงทาวเวอร์ อยู่ระหว่างการปรับปรุงให้เป็นโรงแรมระดับ upscale ภายใต้แบรนด์มีเลีย คาดว่าจะมีห้องพัก สองร้อยหกสิบเอ็ด ห้อง โรงแรมเจริญกรุง เก้าสิบสาม บริษัทอยู่ระหว่างการพัฒนาคาดว่าจะเป็นโรงแรมระดับ upscale ตั้งอยู่ตรงข้ามอสังหาริมทรัพย์ เพื่อกิจการค้าปลีกของบริษัทคือเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์มีห้องพัก สองร้อยแปด ห้อง โรงแรมอีสต์เอเชียอยู่ระหว่างการปรับปรุงให้เป็นโรงแรมระดับ luxury ภายใต้แบรนด์ระดับสากล คาดว่าจะมีห้องพัก แปดสิบสอง ห้อง อยู่ใกล้ท่าเรือโอเรียนเต็ลและสถานีรถไฟฟ้าตากสิน โรงแรมบัญญัติจอมเทียนพัทยา อยู่ระหว่างการดำเนินงานพัฒนาให้เป็นรีสอร์ทระดับ luxury คาดว่าจะมีห้องพักแบบวิลล่า แปดสิบ หลังและห้องพัก หนึ่งร้อย ห้อง โรงแรมแกรนด์โซโล่ ปัจจุบันบริษัทกำลังปรับปรุง คาดว่าจะมีห้องพัก สองร้อยสามสิบสี่ ห้อง โรงแรมจะอยู่ใกล้กับชายหาดพัทยา ศูนย์การค้าและถนนคนเดิน พัทยา Mixed Use Retail and Hotel Development บริษัทอยู่ระหว่างดำเนินการพัฒนาโครงการ อสังหาริมทรัพย์ Mixed Use ในพัทยาเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ คาดว่าจะมีห้องพัก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ห้อง ห้องอาหารและเครื่องดื่ม สิบเอ็ด ห้อง บริษัทแบ่งประเภทลูกค้าในกลุ่มธุรกิจโรงแรม และการบริการเป็น ห้า กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มลูกค้าขายปลีก กลุ่มลูกค้าองค์กร กลุ่มลูกค้าขายส่ง กลุ่มลูกค้าแบบหมู่คณะ กลุ่มลูกค้าอื่นๆ การกำหนดราคาและฤดูการท่องเที่ยวผู้บริหารโรงแรมของบริษัท ซึ่งเป็นผู้กำหนดราคาห้องพักของโรงแรมแต่ละแห่ง จะปรับสัดส่วนระหว่างกลุ่มลูกค้าแต่ละประเภท ในแต่ละฤดูกาลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีรายได้เฉลี่ยต่อห้องพักทั้งหมดมากที่สุด ในช่วงที่ฤดูการท่องเที่ยวซบเซาหรือมีอุปสงค์น้อย ผู้บริหารโรงแรมได้จัดให้มีกลยุทธ์การส่งเสริมการตลาดเช่น การลดราคาเนื่องในโอกาสพิเศษ แพ็กเกจลดราคาร่วมกับโรงแรมอื่นๆใน portfolio โปรโมชั่นพิเศษร่วมกับสายการบินและธนาคารผู้ออกบัตรเครดิตเป็นต้น ภาพรวมตลาดการท่องเที่ยวและโรงแรมในประเทศไทยในปี สองห้าหกสอง แม้ว่าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น แต่ด้วยค่าเงินบาทที่แข็งค่าทำให้นักท่องเที่ยวลดจำนวนวันท่องเที่ยวลง ส่งผลให้รายได้เฉลี่ยต่อห้องพักทั้งหมด ของโรงแรมหลายแห่ง ปรับตัวลดลง นักท่องเที่ยวจากประเทศจีน มาเลเซีย อินเดีย เกาหลี และญี่ปุ่น เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหลัก โดยจำนวนนักท่องเที่ยวสะสมจากทั้ง ห้า ประเทศ ในปี สองห้าหกสอง คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสองจุดสี่ ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งหมด นักท่องเที่ยวชาวจีนมีจำนวนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ บริษัทพัฒนาและดำเนินธุรกิจหลัก สาม ส่วนได้แก่ สถานที่ท่องเที่ยวแนวไลฟ์สไตล์และแหล่งช้อปปิ้งที่ตั้งอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพ อสังหาริมทรัพย์เพื่อประกอบกิจการค้าส่งที่ตั้งอยู่บริเวณศูนย์กลาง ทางการค้าและการขนส่ง อาคารสำนักงานที่มีคุณภาพสูงที่ตั้งอยู่ในย่านสำคัญของกรุงเทพ สถานที่ท่องเที่ยวแนวไลฟ์สไตล์เอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ดำเนินการโดย เอ ดับเบิลยู อาร์ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท โดยเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เป็น flagship โดยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คของประเทศ โครงการมีพื้นที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร มีผู้เช่ามากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ราย โรงแรมเจริญกรุง เก้าสิบสาม จะถูกพัฒนาขึ้นบริเวณฝั่งตรงข้ามกับเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์โดยบริษัทมีแผนจะทำการพัฒนาโครงการเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์ส่วนต่อขยายเป็นศูนย์การค้าและสถานที่ท่องเที่ยวริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยคาดว่าจะมีพื้นที่เช่าสุทธิประมาณ สี่หมื่น ตารางเมตร โดยจะทำการก่อสร้างเป็น สอง เฟส ซึ่งเฟสแรกคาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ในต้นปี สองห้าหกหก และเฟสที่สองคาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ในต้นปี สองห้าหกแปด Community Shopping Mall ซึ่งดำเนินการภายใต้แบรนด์เกตเวย์เป็นหลัก ประกอบด้วยศูนย์การค้าในอาคารร่วมสมัยในพื้นที่เขตเมืองบริษัทมี Community Shopping Mall ที่เปิดดำเนินการแล้ว ห้า แห่ง แบ่งเป็นศูนย์การค้าที่ดำเนินงานภายใต้แบรนด์เกตเวย์ หนึ่ง แห่ง ภายใต้แบรนด์พันทิพย์ สาม แห่ง และภายใต้แบรนด์ โอ พี เพจ หนึ่ง แห่ง โครงการเกตเวย์แอทบางซื่อ เป็นศูนย์การค้าแห่งเดียวในเขตบางซื่อ ประกอบด้วยสวนสนุกในร่มโรงภาพยนตร์ซุปเปอร์มาร์เก็ต มีพื้นที่เช่าสุทธิ สามหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร โครงการพันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำ ซึ่งดำเนินการโดย เอ ดับเบิลยู อาร์ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท โดยจะเชื่อมต่อโดยตรงกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ประตูน้ำสายสีส้ม ซึ่งมีกำหนดจะเปิดในปี สองห้าหกหก มีพื้นที่เช่าสุทธิ สามหมื่นแปดร้อยห้า ตารางเมตร โครงการพันทิพย์พลาซ่างามวงวานเป็น One Stop Community Mall ซึ่งดำเนินงานโดย เอ ดับเบิลยู อาร์ ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท มีพื้นที่เช่าสุทธิ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า ตารางเมตร โครงการพันทิพย์พลาซ่าเชียงใหม่ ดำเนินงานโดย เอ ดับเบิลยู อาร์ เป็นหนึ่งใน community shopping mall ที่มีจุดเด่นด้านสินค้าและบริการด้าน ไอ ที ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ มีพื้นที่เช่า หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบหก ตารางเมตร โอ พี Place Bangkok ซึ่งดำเนินงานโดย เอ ดับเบิลยู อาร์ จำหน่ายสินค้าโบราณวัตถุจากหลากหลายอารยธรรมของเอเชีย ของเก่าแก่หายาก แกลเลอรี่งานศิลปะ หลากหลายชนิด มีพื้นที่เช่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร โครงการเกตเวย์เอกมัยดำเนินงานโดยบริษัท เอ ดับเบิลยู อาร์ ได้เข้าทำสัญญาว่าจ้างบริหารโครงการเกตเวย์เอกมัย มีพื้นที่เช่าสุทธิ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร Community Market ประกอบด้วยอาคารแบบ Low Rise มีศูนย์การค้าในอาคารพื้นที่ช้อปปิ้งด้านนอก และตลาดสำหรับงานอีเวนต์ภายใต้แบรนด์ตะวันนาที่มีกลุ่มผู้เช่าเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่ม Community Market แต่ละแห่งจะมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น ตารางเมตร โครงการตะวันนาบางกะปิดำเนินงานโดย เอ ดับเบิลยู อาร์ มีพื้นที่เช่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตร โครงการลาซานอเวนิว ดำเนินงานโดยบริษัทนำทรัพย์พัฒนา สอง ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท มีพื้นที่เช่าสุทธิ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสอง ตารางเมตร โครงการ Community Market บางกะปิ ดำเนินงานโดย เอ ดับเบิลยู อาร์ อยู่บนถนนลาดพร้าวใกล้แยกบางกะปิ เป็นแหล่งชุมชนที่มีผู้อาศัยหนาแน่น และมีสถานศึกษาหลายแห่ง โดยคาดว่าจะเปิดให้บริการตั้งแต่กลางวันถึงช่วงค่ำ เน้นกลุ่มผู้เช่าพื้นที่ประเภทอาหารและเครื่องดื่ม มีพื้นที่เช่าสุทธิ สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตร อสังหาริมทรัพย์เพื่อประกอบกิจการค้าส่งที่ดำเนินงานภายใต้ สอง แพลตฟอร์มหลักได้แก่ เอ อี ซี Trade Center และ เอ อี ซี Trade Center Online ซึ่งช่วยสนับสนุนโครงการ เอ อี ซี Trade Center ของบริษัท ตั้งอยู่ในอำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อยู่ระหว่างการพัฒนาโครงการและทดสอบความพร้อมต่างๆของโครงการ โดยบริษัทคาดว่า เอ อี ซี Trade Center Online จะสนับสนุนเสริมสร้างแพลตฟอร์ม เอ อี ซี Trade Center ให้แข็งแกร่ง โดยสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายออนไลน์สำหรับผู้เช่าในโครงการ เอ อี ซี Trade Center โครงการ เอ อี ซี Trade Center มีพื้นที่เช่าสุทธิประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ตารางเมตร ตั้งอยู่บนที่ดินของบริษัท คาดว่าจะเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการได้ภายในปี สองห้าหกสี่ ทั้งนี้เนื่องจากรูปแบบธุรกิจของโครงการ เอ อี ซี Trade Center เป็นธุรกิจรูปแบบใหม่สำหรับบริษัท ดังนั้นการพัฒนาโครงการที่เป็นรูปแบบธุรกิจใหม่ ดังกล่าวอาจมีความไม่แน่นอนในการปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ กลุ่มธุรกิจอาคารสำนักงานประกอบด้วยอาคารสำนักงานคุณภาพสูงในย่านธุรกิจที่มีการจราจรคับคั่งของกรุงเทพและสามารถเข้าถึงระบบขนส่งมวลชนใจกลางเมืองได้ง่าย อสังหาริมทรัพย์ในธุรกิจอาคารสำนักงานของบริษัทดังกล่าว มีพื้นที่เช่าสุทธิ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสี่ ตารางเมตร ณ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทเป็นเจ้าของและดำเนินงานอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มธุรกิจอาคารสำนักงานในกรุงเทพจำนวน สี่ แห่ง อาคาร Empire Tower เป็นอาคารสำนักงานแบบ Mixed Use ระดับ A ซึ่งดำเนินงานโดย ซี พี เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท โดยตั้งอยู่กลางบริเวณสาทร โดยมีทางเดินลอยฟ้าเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรี อาคาร Empire Tower เป็นอาคารสำนักงานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเมื่อพิจารณาจากพื้นที่เช่าสุทธิ อสังหาริมทรัพย์ แห่งนี้ประกอบด้วยอาคารสำนักงาน สาม แห่งจำนวน ห้าสิบแปด ชั้น มีพื้นที่เช่าสุทธิ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันยี่สิบเอ็ด ตารางเมตร มีอัตราการเช่าพื้นที่ร้อยละ แปดสิบสอง อาคาร แอทธินีทาวเวอร์ เป็นอาคารสำนักงานระดับ A บวก ที่มีความเป็นส่วนตัวและมีความปลอดภัยสูง ตั้งอยู่ในเขตปทุมวัน ดำเนินงานโดย ซี พี เอ็ม โดยอาคารตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าเพลินจิต อาคารสำนักงาน สามสิบหก ชั้น มีพื้นที่เช่าสุทธิ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตารางเมตร อัตราการเช่าพื้นที่ร้อยละ เก้าสิบสี่ อาคาร สองศูนย์แปด ไวเลสโรด เป็นอาคารสำนักงานแบบ Mixed Use ระดับ A ลบ ซึ่งดำเนินงานโดย ซี พี เอ็ม อาคารตั้งอยู่ในเขตปทุมวัน อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าเพลินจิต เป็นอาคาร สิบแปด ชั้น มีพื้นที่เช่าสุทธิ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปด ตารางเมตร อัตราการเช่าพื้นที่ร้อยละ เก้าสิบเอ็ด อาคาร อินเตอร์ลิงค์ทาวเวอร์ เป็นอาคารสำนักงานระดับ B ซึ่งดำเนินงานโดย ซี พี เอ็ม อาคารตั้งอยู่ที่เขตบางนา มีอาคารสำนักงาน สาม หลัง อาคาร หนึ่ง มี สี่สิบ ชั้น สอง มี สิบเอ็ด ชั้น และอาคาร สาม มี หก ชั้น มีพื้นที่เช่าสุทธิ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สัญญาเช่าและบริการโดยปกติสัญญาส่วนใหญ่ของบริษัทมีระยะเวลาเช่าตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม ปี สำหรับการขึ้นค่าเช่าภายใต้สัญญาเช่าและบริการอสังหาริมทรัพย์เพื่อประกอบกิจการค้าปลีกของบริษัท ส่วนใหญ่นั้นมีการกำหนดให้มีการขึ้นค่าเช่าโดยปกติร้อยละ สามถึงยี่สิบ ต่อปี สำหรับค่าเช่าภายใต้สัญญาเช่าและบริการอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มธุรกิจอาคารสำนักงาน บริษัทส่วนใหญ่มีการปรับขึ้นค่าเช่าตามอัตราตลาดทุกๆ สาม ปี ผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในธุรกิจโรงแรมที่ยังสาหัส เนื่องจากโรงแรมส่วนใหญ่ปิดทำการชั่วคราว ส่วนธุรกิจค้าปลีก คิดเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ก็ได้รับผลกระทบจากอัตราค่าเช่าลดลง แปดถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ AWC พยายามกระตุ้นนักท่องเที่ยวภายในประเทศ ด้วยการโปรโมทแพ็กเกจโรงแรม แต่ฐานรายได้นักท่องเที่ยวชาวไทยมีขนาดค่อนข้างเล็ก คิดเป็นสัดส่วน สี่เปอร์เซ็นต์ ของรายได้โรงแรมทั้งหมด ดังนั้นเชื่อว่ารายได้จะถูกกดดันอย่างต่อเนื่อง จนกว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจะกลับสู่ระดับปกติ กิจการของบริษัทณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสอง บริษัทมีเงินลงทุนในบริษัทย่อยจำนวน ห้าสิบ บริษัท รวมคิดเป็นเงินลงทุนในบริษัทย่อยเท่ากับ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ ที เอช เอ เอ็ม ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในกลุ่มธุรกิจโรงแรมและการบริการ ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเงินลงทุน หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท บริษัท เดอะโฮเทล สุขุมวิท ห้าสิบ ประกอบธุรกิจโรงแรม อินไซต์ แบงคอก สุขุมวิท ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุน สิบสองจุดหก ล้านบาท บริษัท ที ซี ซี แอล อันดามันรีสอร์ท ธุรกิจให้เช่าที่ดินโรงแรมบันยันทีกระบี่ ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุน หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท บริษัท แวลูโฮเทล ให้เช่าที่ดินโรงแรม อินไซต์ แบงคอก สุขุมวิท ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเงินลงทุน หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท บริษัท เอ ดับเบิลยู อาร์ ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อประกอบกิจการการค้าถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเงินลงทุน แปดพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท บริษัท สุรเสษฐ์ประกอบธุรกิจโครงการเกตเวย์แอทบางซื่อถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเงินลงทุน สามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท บริษัทตลาดต่อยอด เอ อี ซี ประกอบธุรกิจโครงการ เอ อี ซี Trade Center ถือหุ้นอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าเงินลงทุน แปดสิบเอ็ด ล้านบาท บริษัท ซี พี เอ็ม ประกอบธุรกิจอาคารสำนักงาน ถือหุ้นอยู่ร้อยละ ยี่สิบห้า มูลค่าเงินลงทุน สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท โครงสร้างรายได้ ในปี สองห้าหกสอง ก็มีรายได้จากกลุ่มธุรกิจโรงแรมและการบริการ อยู่ที่ หกพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท หรือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ สี่พันสองร้อยแปด ล้านบาท หรือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมปี สองห้าหกสอง มีรายได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ครับ ข้อมูลทั่วไปของ AWC ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง รายได้รวม ในปี สองห้าหกสอง อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท มีกำไรสุทธิ หนึ่งพันห้าสิบสี่ ล้านบาท มี อาร์ โอ เอ หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มี อาร์ โอ อี หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ มี พี อี หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เท่า มี พี บี วี หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ สองจุดสามศูนย์ บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ AWC ก็มีพาอยู่ที่ หนึ่ง บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือฟรีโฟลตอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่ ที ซี ซี Group International ยี่สิบแปดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นายเจริญสิริวัฒนภักดี ยี่สิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ คุณหญิงวรรณา สิบเก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ยู บี เอส เอ จี หกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ จี ไอ ซี Private ห้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด สามหมื่นสองพัน ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ บาท สูงสุด หนึ่ง ปีอยู่ที่ หกจุดแปดศูนย์ บาท AWC ก็มี Market Cap อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท เป็นลำดับที่ สามสิบเอ็ด ในตลาดหลักทรัพย์ ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ